มาแล้วค่ะ โคตรดีเลยคันนี้นะคะใครมองหารถ 4 ประตูออโต้แบบอยากได้ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ จัดมาแล้วค่ะกับ Toyota Revo ตัวหน้าหล่อของเรานะคะ คันนี้ปี 2021 ด้วย ได้รถสเปค 2.4 ตัวมิดนะคะตัวรองท็อปของเราเกียร์ออโต้ 4 ประตู ใครอยากได้ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลยบอกเลยสเปคคันนี้นะภายในเบาะหนังสีดำนะคะหน้าจอมีระบบแบบทัชสกรีนนะคะมีกล้องถอยหลังให้แล้วเรียบร้อย กุญแจรีโมทนะคะเกียร์อัตโนมัติมาจากโรงงานเลย หน้าจอนะบอกเลยว่าว้าวมากๆนะคะ กล้องถอยหลังโคตรชัด ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันค่ะ ด้านหลังกระบะ liner แบบว้าวๆเลยนะคะ ดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะทักแชท add ไลน์ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ดูคลิปนี้สนใจคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้ด้วย อย่าลืมนะคะใครมองหารถฟรีดาวน์ราคาดีเพียง 610,000นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นใน rate ประมาณ 11,000 ไม่ต้องใช้บัตรประชาชน ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ใช้เพียงบัตรประชาชน 1 ใบเท่านั้น รีบนะคะ รับรถกลับบ้านได้ภายใน 1 วัน fast จริง เร็วสุดนะ 30 นาที ใครอยากได้คันนี้นะคะ ทักแชทและ add ไลน์ตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างดูคลิปเต็มให้จบแล้วทักเข้ามาได้เลย เน้นย้ำนะคะ มีเพียงแค่ 1 คันเท่านั้น ทักแชทได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับเซลล์อิ๋วเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ มาอัปเดตรถกระบะสวยๆ เข้ามาใหม่ช่วงนี้ตามหากันเยอะมากกับ Toyota Hilux Revo ของเรา ตัวหน้าหล่อปี 2021 มีเพียง 1 คันเข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ คันนี้บอกเลยคือสภาพแรกเข้านะคะ อยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์นะคะ จัดมาให้แล้วค่ะใครนะคะที่กำลังสนใจหรือกำลังตัดสินใจกำลังมองหานะคะ ขอให้คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับพี่ๆนะคะ ได้เกียร์ออโต้ด้วยตรงสเปคทุกอย่างราคาหั่นลงมาจากป้ายแดง 200,000 กว่าบาทนะคะ 2-3 แสนบาทคันนี้ ได้เกียร์ออโต้ได้กล้องมองหลังได้หน้าจอทัชสกรีนได้ 2.4 เป็นตัวรองท็อปนะคะแล้วก็ได้สีบรอนซ์เงินสวยๆ สภาพคือว้าวมากๆ ยางใหม่ๆ ปี 2024 ด้วย ภายในคุมโทนเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะมีกล้องถอยหลังให้นะคะได้กุญแจแบบรีโมทนะคะได้ยางใหม่นะคะได้ไมล์เพียง 100,000นะคะ10,000 กิโลเมตรเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครอยากได้รถสวยฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพ ออกได้ทั้งจังหวัดต่างจังหวัดนะคะอยู่ในกรุงเทพก็ออกได้ หรือนะคะในส่วนของต่างจังหวัดก็ออกได้บอกเลยว่าไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอน ติดต่อหาเซลล์อิวค่ะ ตามเบอร์นะคะตามช่องทางที่ติดต่อให้นะคะทิ้งไว้ให้ข้างล่างคลิปนี้แล้วนะคะ save เบอร์ค่ะไลน์ขึ้นทักแชทเข้ามานะคะ add ไลน์เข้ามานะคะ สอบถามข้อมูลเบื้องต้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยรายละเอียดเคสบอกเลยว่าไม่ยาก ไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่นอนขออย่างเดียวค่ะ ช่วงนี้นะคะ ขอไม่ติดปัญหาเรื่องเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะคะ หรือถ้าติดแล้วเคยปิดไปแล้วทักเข้ามาได้เลยคันนี้ฟรีดาวน์ค่ะยอดจัดได้ล้นๆเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นใน rate ฟรีดาวน์เพียงประมาณ 11,000 เท่านั้น ผ่อนยาวๆได้เลยค่ะ 84 งวดดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 2.49% 9% 2.79% นะคะขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าผ่อนสั้นสุดนะ3ปี4ปีก็ว่ากันไปนะคะแต่บอกเลยคันนี้นะใครได้ไปไม่เสียใจแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำเล่มไม่ชำรุดสูญหายซื้อสดก็ได้ค่ะจัดไฟแนนซ์ก็ดียินดีให้บริการนะลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะคะหรือจะเป็นนะคะพนักงานบริษัทหรือจะเป็นในส่วนของข้าราชการนะคะออกได้ทั้งหมดเดี๋ยววันนี้อิ๋วจะมาพานะคะพี่ๆนะคะมาชมในส่วนของสภาพตัวรถนะคะรถที่เรากำลัง ปรับสภาพอยู่นะคะแต่ต้องมาอัปเดตให้เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันท่านอื่นเขานะเดี๋ยวมาอัปเดตกันเลยนะคะสีนี้นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะเราเรียกสั้นๆว่าสีบรอนซ์เงินตามปากของเราเนาะ แล้วแต่ว่านะคะใครจะชอบนะคะสเปคไหนนี่ มันเป็นสีบรอนซ์เงินนะแต่มีแสงสะท้อนนิดนึงไม่ใช่ออกเหลืองๆนะคะคันนี้มาเลยใครอยู่ใกล้นะใครอยู่ใกล้เพชรยนต์นะอยู่ยินดีเลยนะคะมาชมนะคะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาชมนะคะมาทดลองขับได้เลยติดต่อหาเซลล์อิ๋วเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ 0987067324 นะคะหรือใครนะคะที่อยู่ใกล้นะคะใครที่อยู่ใกล้บริเวณนี้นะคะเรียนเชิญมาเลยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะมีนบุรีกรุงเทพนะคะมานะเริ่มต้นนะคะด้านบนเลยเรามาดูในส่วนของตัวสีของตัวรถกันเลยนะคะตัวสีนะคะตัวรถนะคะพี่ขานี่เห็นไหม ฝากระโปรงนะคะสีบางเบาแบบนี้นะคะไม่มีรอยลักยิ้มนะคะตัวหน้านะคะด้านหน้ากระจังหน้าค่ะเป็นตัวหน้าหล่อนะ เป็นตัวหน้าหล่อให้แล้วเรียบร้อยนะคะป้ายทะเบียน2ขอไข่งง9856โอ้โหเลขนี้โคตรสวยเลยคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วรอบคันโทษดีมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วติดมาจากโรงงาน ซุ้มล้อนะเห็นไหมคะไม่มีขีดไม่มีข่วนเลย ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากแล้วคันนี้ไม่มีกรอไมล์นะคะมาจากลานประมูลยังไงนะคะให้ไปอย่างนั้นเลยนี่ดูในส่วนของตัวโคมค่ะ ตัวโคมนะคะของตัวไฟค่ะเส้นสาย LED โคตรสวยคันนี้ได้ไฟแบบหลอด bi-beam LED มาให้แล้วเรียบร้อยโคตรสวยสวยมากๆนะคะรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองคราบไอ้น้ำไม่มีนะคะรอยระหว่างช่องว่างนะบอกเลยแนบชิดสนิทนะคะเห็นไหม เนี่ยค่ะไม่มีเข้าข้างมาแน่นอนค่ะรอยต่อระหว่างกันชนหน้านะคะแม้หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะรอยขีดรอยข่วนไม่มีเลยค่ะลูกค้านี่สวยมากๆนะคะใครอยากได้คันนี้เนี่ยว้าวมากๆนอกจากนะคะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ที่แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันแล้วนะคะแล้วก็สภาพภายนอกนะคะของตัวรถนี่เดิมมากๆตัวเบ้าตัวโช้คค่ะนะคะโช้คเดิมเลยแต้มสีโรงงานอยู่ครบนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวของเหลวนะคะไม่มี ย้อยไม่มีหยดเลยคันนี้ได้ตัวยางนะยางได้ยาง Bridgestone ด้วยล้อแม็กนี่สี two-tone ปัดมาให้ลายดอกแบบนี้ไม่ต้องห่วงเลยนี่เฉพาะรุ่นเลยนะคะแล้วก็ตัวยางได้ยางปี 2024 คือซื้อไปไม่ต้องทำอะไรคุ้มมากๆแล้วนะคะคันนี้ ด้านข้างกระจกมองข้างค่ะมีไฟเลี้ยวติดมาให้แล้วเรียบร้อยคิ้วกันสาดจัดมาให้แล้วครบนะคะแล้วก็ ในส่วนของนะคะตัวฟิล์มนะคะรอบคันใช้งานได้เยอะๆเลยคันนี้ใช้งานได้อีกยาวๆตัวสีนะคะเหลี่ยมสีตัวรถรอยลักยิ้มไม่มีนะคะรอยขีดรอยข่วนไม่มีพลิกคว่ำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยคันนี้บอกเลยว่าว้าวว้าวสุดนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมในส่วนของด้านในคันนี้มีบันไดข้างมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะกุญแจนะคะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะคะแล้วก็ตัวอักษรนะคะอยู่ครบเลยนะคะปรับนะคะกระจกพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวเข้ามาดูสภาพด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเริ่มต้นในส่วนของด้านในนะคะประตูด้านข้างค่ะเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบเลยนะคะหัวน็อตไม่มีขยับนะคะแล้วก็ในส่วนของประตูข้างนะคะคุมโทนสีดำนะคะ สวยนะคันนี้นะคะตัวปรับนะคะปรับระดับการมองเห็นค่ะเป็นไฟฟ้าแล้วก็พับกระจกนะพับไฟฟ้านะคะควบคุมโหดอกลำโพงนี่บอกเลยว่าโคตรว้าวนะคะเสาเอค่ะหัวน็อตไม่ขยับนะคะสีเดียวกันกับตัวรถนะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของดูงูนี่ให้ดึงอย่างนี้เลยดึงไม่ออกนะนี่คือคันนี้คือกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มนะคะราคาดีนะ 610,000 นะคะออกห้างป้ายแดงอยู่ 800,000 กว่าคันนี้นะคะได้ปี 2021 ด้วยช่วงนี้กระบะหายากด้วยนะคะภายในนะคะห้องผู้โดยสารค่ะกว้างมากๆนะคะมีที่พักแขนที่วางแก้วให้นะคะแล้วก็ตัวเบาะนะเบาะหนังค่ะมาจากโรงงานนะคะเกียร์ออโต้นะคะหน้าจอนะคะหน้าจอ7นิ้วค่ะระบบแบบ touch screen นะคะตัวแอร์เป็นแอร์ manual นะคะเกียร์นะคะเป็นเกียร์ออโต้มาจากโรงงานนะคะตัวเบรกนะคะเบรกเป็นเบรกก้านอยู่นะคะมีปุ่ม Eco Mode มีปุ่ม Power ค่ะนี่ปุ่มประหยัดปุ่มเร่งแซงมีมาให้นะคะแก้ววางน้ำที่วางแก้วนะคะโอ้สะอาดสะอ้าน control นี่แบบคอนโซลหน้าแบบสะอาดสุดๆนะคะแล้วก็พวงมาลัยค่ะ3ก้าน multifunction เลยคันนี้นะเพราะฉะนั้นอยากได้รถสวยสภาพดีฟรีดาวน์คันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งคันนะคะให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของนะคะด้านหลัง ห้องผู้โดยสารสักนิดนึงบอกเลยว่ากว้างมากๆนะคะไม่ต้องห่วงคันนี้นะ 2.4 ตัว มิดนะคะตัวมิดคือตัวรองท็อปนะคะ คือสเปคอะมีมาให้เต็มแล้วแหละนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้นะคันนี้บอกเลยจัดเลยรีบจัดเลยนะคะในส่วนของด้านหลังค่ะกระบะ liner กระบะ liner ค่ะจัดมาให้แล้วจากโรงงานค่ะไม่ต้องทำอะไรกล้องถอยหลังนะคะนี่ ติดมาจากโรงงานค่ะนะคะไฟด้านท้ายไม่แตกไม่ฉีกไม่ร้าวนะคะแล้วก็ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะกันชนด้านท้ายติดมาจากโรงงานแล้วเพราะฉะนั้นรถคันนี้ถือว่าว้าวมากๆชอบคันนี้กดติดตามช่องไว้ให้อยู่ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด A ที่สามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่าเป็นยังไงค่ะมาต่อในส่วนของนะคะด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าโคตรสะอาดโคตรกริบนะคะนี่นะคะเป็นไฟแบบออโต้นะคะเราสตาร์ทเครื่องนะคะ ตัวไฟขึ้นมาเลยนี่เราตั้งออโต้ไว้นะคะพี่ขาเราสามารถปรับนะคะจะให้แบบออโต้หรือว่าจะให้แบบยังไม่ขึ้นมาก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้า เริ่มต้นเรามาดูเลยว่าคันนี้มีเข้าข้างมาหรือเปล่าแผ่นเพจเห็นไหมคะอยู่ครบเลยนะคะ เครื่องยนต์แบบสะอาดมากๆแบตเตอรี่ใหม่สุดๆนะคะ เห็นไหมปัดน้ำฝนนะเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เราดูแลให้อยู่แล้วก่อนส่งมอบลูกค้าค่ะ ให้ดูเครื่องยนต์ใกล้ๆนะคะ ให้ดูรายละเอียดใกล้ๆแบบนี้นะคะคราบของเหลวไม่มีค่ะ ตัวคานไม่มีตัดไม่มีแต่งสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะคะ ไม่มีเข้าข้างไม่มีพลิกแน่นอนคันนี้เห็นไหมคะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย เพราะฉะนั้นคันนี้ใครได้ไปถือว่าดีมากๆนะคะ ได้รถเดิมสุดๆ ฝากระโปรงค่ะ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบนะคะ สติกเกอร์คำเตือนนะคะ ยังอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่จุดเดิม แล้วก็ในส่วนของ ร่องรอยการใช้งานนะคะ รอยปิดเปิดเราสังเกตอย่างนี้ได้เลย ถ้าฝากระโปรงใหม่นะคะ รอยมันไม่มีนั่นหมายความว่านะคะ ต้องมีอะไรแล้วนะ แต่คันนี้นะคะ สุดยอดทุกอย่างเดิมนะคะ ตัวหัวน็อตนะคะ รอยต่อนะคะ เดิมเลยนะคะ สุดยอดนะคะคันนี้ เพราะฉะนั้นชอบคันนี้กดติดตามช่องไว้นะคะ ทักแชท add ไลน์เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อไม่ให้พลาดนะ เวลาอิ๋วอัปเดตรถสวยๆให้นะคะ รถเกรด A มีแต่ลูกค้าบางท่านนะคะ โทรเข้ามาแล้วบอกว่าโหไม่ทันเลยคันนี้เพิ่งเห็นนะคะ แต่ถ้าต่อไปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆนะคะ กดติดตามช่องไว้นะคะ เวลาอิ๋วอัปเดตมันจะแจ้งเตือนนะคะ แล้วพี่จะไม่พลาดรถสวยบางคันนะฟรีดาวน์ราคาหลักหมื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกออกได้ทุกอาชีพนะคะ ทักแชทและไลน์เข้ามาค่ะ ฟรีดาวน์ได้เลยยอดจัดล้นๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ